ชุดแต่ง M Sport หล่อบาดใจ พร้อมล้อ M Sport ลาย Multi Spoke ขอบ 20 และ Caliper Brake M แบบหล่อๆ คุณค่ะ แล้วถ้าหากว่าจอใหญ่บึ้ม 2 จอนั้นยังไม่พอเนี่ย ยังแถมจอที่ 3 เป็น Head Up Display เข้าไปอีก ส่วนใครที่ชอบฟังเพลงเพราะๆนะคะ เครื่องเสียง Harman Kardon เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอน สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน่งถีดาวหวังดำรงเวทกันอีกแล้วนะคะ กับการนำเสนอรถเข้าใหม่สดๆ ร้อน ๆ ค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าโปรไฟล์คือเลิศแบบเลิศที่สุดใน 3 โลกนะคะ กับ X5 30D M Sport ตัวท็อปสุดของเครื่องดีเซลโฉมปัจจุบัน G05 นะคะ ที่มาพร้อมกับโปรไฟล์เลิศๆทั้งปีก็ใหม่นะคะ ได้ Model Year 2022 ที่มีเครื่องยนต์ตัวใหม่อัปเกรดขึ้นมาจากตัวโมเดล 2021 นอกจากนั้นเขายังเป็นตัวท็อปสุด M Sport นะคะ ที่นอกจากออปชั่นจะแน่น ชุดแต่งจะแน่นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีความพริ้งพราวเยอะแยะ ซึ่งเราเนี่ยจะมาเจาะลึกกัน และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ เขายังมาพร้อมกับ BSI ที่ยาวมากจนถึงปี 2027 แบบโอ้แม่เจ้าค่ะอีก 4 ปี แล้ววิ่งมาแค่ 20,000 นะคะ ได้ warranty 200,000 ด้วย คือไม่ซื้อคันนี้ไม่รู้จะซื้อคันไหนแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ นิ้งได้นำเสนอรถเข้าใหม่ เป็นตัว G05 โฉมเดียวกันเลยนะคะ แต่เป็นรุ่นย่อย X-Line นะคะ ซึ่งคันนั้นเนี่ยก็ไม่ตินะทุกคน คันนั้นคือจะบอกว่าจริงๆแล้วดีมากเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าออปชันตัวท็อปๆอย่างประตูดูดหลังคาแก้ว Comfort Access ฝาท้ายไฟฟ้าต่างๆ เขาคือครบมากอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ใครมาก่อนเลือกก่อนได้เลย แต่ว่าในขณะที่พูดไปก็ไม่รู้ว่าคัน X-Line จองหรือยังนะคะ สามารถสอบถามน้องแอดมินได้นะ ว่าอาจจะจองไปแล้วหรือยังไม่จองนะคะ สามารถสอบถามได้อ่ะอย่างนั้นนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้เลย ระหว่างตัว M Sport กับตัว X-Line นะคะ เรามาดูรีวิวของ 30D M Sport กันดีกว่าค่ะสำหรับภายนอกนะคะแน่นอนใหญ่กว้างอลังการเวอร์นะคะสำหรับ SUV สุดหรูไซส์ใหญ่จากค่ายใบพัดนะคะ X5 30D M Sport นั่นเองค่ะ อันเนี้ยสำหรับเครื่องดีเซลเนี่ยคือท็อปละ Top of the line เลยทีเดียวนะคะ มาเต็มนะคะทั้งชุดแต่ง M Sport นะคะ แบบหล่อๆเลย M Aerodynamics นะคะ ดูแข็งแรงดูบึกบึนดู adventurous นะคะหน้ากระจังแบบใหญ่ๆ ไตคู่แบบอลังการ อันนี้ต้องเป็นไตกระทิงแล้วแหละใหญ่ขนาดนี้นะคะ ล้อมรอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะ แล้วก็เส้นซี่แนวตั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นสีเงิน จะเห็นว่ามองเข้าไปเนี่ยไม่มีรูอ้าวไม่มีรูแล้วอากาศเข้าตรงไหน เขาก็จะเป็น active kidney grille ค่ะ ก็คือมีใบพัดที่สามารถเปิดรีดอากาศได้นั่นเองนะคะ ไฟหน้าตัวท็อปไม่ต้องสงสัยนะคะ สิ่งที่ตัว M Sport มีมากกว่าตัว X-Line นอกจากกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างที่เป็น M Aerodynamics แล้วล้อแม็กลาย Multi Spokes นะคะเป็นสี Two Tone ขอบ 20 นะคะ จะใหญ่กว่าตัว X-Line ที่เป็นขอบ 19 แล้วก็หล่อมากคือ Caliper Brake M สีน้ำเงินที่โดดเด้งออกมาจากซี่ล้อนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูกันด้านข้างนะคะ ก็จะมี badge M Sport 3 สีแบบหล่อๆค่ะ ตัวรถคันนี้เป็นสีดำนะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีเลยกับตัวคิ้วกระจกที่เป็นสีดำเงา High Gloss Black อยู่รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวหลักหลังคาสีดำซุ้มล้อสีดำ บันไดข้างสีโครเมียมนะคะ ด้านหลัง G05 โอ้โห เส้นสายของไฟท้ายดูเหลี่ยมมุม ดูมีความเป็น geometry ดูมีความเป็นแบบ polygon แบบบึกบึนมาก ๆ นะคะ จะเห็นว่าใหญ่โตโอ่อ่าเพราะว่า G05 ก็จะเป็น X5 ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมานะคะ ยาวกว่าเดิมเกือบ 7 เซน กว้างกว่าเดิมประมาณ 4 เซนนะคะ มีระยะฐานล้อเนี่ยมากขึ้นอีก 4 เซน เพราะฉะนั้นทำให้พื้นที่legroom เบาะหลังเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะคะ ด้านหลังมีออปชันเด็ดๆนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบสวยๆนะคะ มี 2 ตอนนะคะ ถ้าเกิดโฉมเก่าจะเปิดบนไฟฟ้าล่างต้องมือ แต่โฉมนี้ เป็นไฟฟ้าบนไฟฟ้าล่างนะคะ แล้วก็มีออปชันอันเนี้ยที่แบบ เราโชว์ไปแล้วในตัว X-Line นะคะ ทุกคนเห็นไหมฝาปิด compartment ที่หายไป น้องค่อยๆโผล่ขึ้นมาแบบไฟฟ้า น้องน่ารักมาก คือแบบไม่ต้องใช้มือปิดเลยน้องจะมาเองนะคะ ตอนที่เราเปิดไว้เนี่ยน้องจะค้างอยู่แค่นี้ แต่พอเวลาที่เราปิดฝาท้ายขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย น้องถึงจะแบบวืบออกมาเอง มีความล้ำนะคะ รักน้องมากนะคะ xdrive 30D ค่ะ ตัว Model Year 2022 แบบคันนี้เนี่ยนะคะ จะได้เครื่องยนต์อัปเกรดมาด้วย ถ้าเป็น Model Year 2021 เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ 3,000 ซีซีหรือเอาเป๊ะๆก็ 2,993 ซีซี 265 แรงม้านะคะ แต่คันนี้นะคะ มีตัวเทคโนโลยี Mild Hybrid ขึ้นมาด้วยค่ะทำให้ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 200 เพิ่มอีก 21 อ่ะ เป็น 286 แรงม้านะคะ ก็แรงอลังการกันไปเลย แล้วเมื่อทำงานร่วมกันกับระบบขับเคลื่อน xDrive นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ all time ที่เกิดจากการคำนวณอย่างอัจฉริยะของ BMW เนี่ย ก็ทำให้เกิด performance ที่แบบดีมากๆนะคะ ตัวรถไปแล้ว performance ไปแล้ว คราวนี้เราไปเข้าข้างในกันบ้างดีกว่า เข้าออกรถนะคะ สวยๆ Comfort Access ค่ะ พกกุญแจไว้ในกระเป๋า กุญแจมี 2 ดอก มี Display Key 1 ดอก มีกุญแจใบไม้ 1 ดอกนะคะ Display Key ก็คือกุญแจที่มีจอแบบเท่ๆนั่นเองค่ะ เข้ามาในตัวรถค่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบใหม่ของ G05 นะคะ เปลี่ยนจากหนังดากอต้าเป็นหนังเวเนสกาแล้วก็จะเห็นว่าคอนโซลด้านบนจะเป็นหนังเย็บได้อีกด้วยนะ บอกเลยว่าเขามี elements ความหรูหราของความเป็นซีรีส์7อยู่เยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คอนโซลหนังนะคะ หรือว่า trim นะคะที่ตัวนี้เป็นลายเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลาย Mesh Effect หรือเปล่านะ เป็นแบบ สวยมากอะซูมให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเป็นแบบเหมือนมี texture นะคะ มีความเป็นสามมิตินะคะ เนียนๆ สวยๆ นะคะ คือเลิศจริงๆ แล้วก็ก้าวข้ามตัวรถไปนะคะ ผ่าน diffuser M Sport แบบหล่อๆ นะคะ สภาพใหม่กริบๆ อย่างนี้วิ่งมา 20,000 กิโลเท่านั้นทุกคน น่าเป็นเจ้าของมากนะคะคันนี้บอกเลยนะคะ แล้วราคาก็ดีมาก ถูกกว่ารถใหม่แบบล้านกว่า กับเลขไมล์20,000 กิโล แล้วแบบ BSI คืออย่างยาวอ่ะสวัสดีครับ อ่ะ ขึ้นมาถึงนะคะพวงมาลัย M Sport อยู่ในมือคุณค่ะทุกคนขอกดปุ่ม Start เครื่องนิดนึงนะคะ ซึ่งสำหรับโฉมใหม่เนี่ยแดชบอร์ดทุกอย่างของการควบคุมมันจะมาอยู่ในสี่เหลี่ยม ท่ามกลางลายแบบ โอ้โห ลายที่สวยมากอันเนี้ย เป็น trim ที่สวยมากจริง ๆ โอ้โห ไฮโซมากเวอร์นะคะ อันนี้ชาร์จแบตแบบไร้สายด้วยเนาะ ใส่ปุ๊บ ชาร์จนะคะ สวยงามเนี่ยกดปุ่ม push start ในนี้เลย เปิดหลังคาให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นหลังคาแก้ว panoramic ที่บานใหญ่มากเวอร์ คือแบบว่ามีความกว้างขวาง มีความอิ่มตัว นะคะ ยาว ยาวไปจนถึงข้างหลัง นี่เป็นไงคะ แสงธรรมชาติที่ลงมาจากหลังคาของ X5 สวยไหมคะ เลิศ หน้าจอคือใหญ่มากเวอร์ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะประมาณ 13 นิ้วนะคะ เป็น infotainment แบบใหม่นะคะ แล้วก็ตัว Live Cockpit BMW Live Cockpit ตัวนี้จะเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดนะคะทำงานร่วมกันกับจอกลาง ถ้าตรงกลางเป็น Navigator ตรงนี้สามารถเป็น Navigator ได้ ปรับนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ก็ได้เลยตามใจนะคะของฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะยังสามารถที่ใช้ gesture control นะคะใช้ภาษาใบ้คุยกับรถเหมือนโฉมเก่าเนาะได้อยู่นะคะ หรือว่าจริงๆอ่ะไม่ต้อง gesture แล้วแหละ คือถ้ามัน touch ได้นะ ส่วนตัวก็คิดว่า ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ gesture นะคะ touch เอาง่ายกว่านะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบเลิศๆ ฟังเพลงจากแอป Streaming หรือใน Podcast อะไรต่างๆ ผ่านลำโพง Harman Kardon แบบสวยๆ นะคะ ใช้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้ครบนะคะ Navigator ของตัวรถแบบดีๆ แล้วก็เข้าเกียร์ถอย นะคะอ้าวเข้าเกียร์ถอยในลูกนะคะ กล้อง 360 ค่ะ ซึ่งตัว xDrive ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าหากว่า 2 จอใหญ่อลังการนี้เนี่ยยังไม่พอค่ะทุกคน เพิ่มจอที่ 3 Head Up Display ซึ่งเป็นภาพแบบโฮโลแกรมฉายไปในกลางอากาศ เป็นข้อมูลที่เราต้องใช้บ่อยนะ อย่างเช่น ความเร็วข้อมูล Navi นะคะ ใช้ในขณะขับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบก้มหน้าลงมาดูเฮ้ยตอนนี้ขับเท่าไหร่แล้ว หรือว่าเฮ้ยต่อไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถขึ้นไปที่ Head Up Display ได้เลยนะ ซึ่งบอกเลยว่า Head Up Display ของ BM เนี่ยทำดีมากนะคะ เป็นยี่ห้อแรก ๆ เลยที่ทำ Head Up Display ได้อย่างลงตัวค่ะ โอเค ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะ two-tone นะ หนัง Vernasca สี coffee กับด้านบนสีดำนะคะ คือสวยนะ trim ก็จะเป็นอารมณ์แบบ metallic นะคะ จะไม่เหมือนกับ xdrive ซึ่งเป็นเบาะดำแล้วก็ trim จะเป็นลายไม้ Open Pore อันนั้นก็จะหรูหราอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ยหันไปดูน้องนิดนึงนะคะ ดีทั้งสองคันเลยนะ เอาจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าใครชอบชุดแต่ง xdrive เอา xdrive ใครชอบชุดแต่ง M Sport เอา M Sport ได้เลยนะคะเชียร์ทั้งสองคันนะคะอ่ะด้านหลังกว้างขวางสบายนะคะ อย่างที่บอกว่า G05 เนี่ยระยะฐานล้อเขาเพิ่มขึ้นมา 4 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปอยู่ที่ไหนได้เล่า มันก็ต้องมาอยู่ที่ legroom ของเบาะหลังนั่นเองค่ะ ซึ่ง legroom ของเบาะหลังเนี่ยนะคะ มันก็จะกว้างขวางนะคะมากขึ้นแล้วก็เสียบชาร์จ Type C ได้ ใส่ของได้ มีแอร์หลังแบบหรูหรา มองภาพวิว pano roof แบบอย่างอินนะทุกคนชอบมากนะคะ ม่านข้างประตูหลังนะคะ ครบ Ambient Light อย่างหรู แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะหลังนะคะ แบบ 40 20 40 ได้ พับ 1 ตอนนะคะ นั่งคู่กับสัมภาระก็ได้ หรือพับหมดเลยใส่ของยาวๆไปนะคะ ถึงข้างหลังเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่หา X5 อยู่นะคะ ดิฉันได้ควานหาหนึ่งในคันที่สวยที่สุดในประเทศไทยมาให้คุณแล้วนะคะ ได้โปรดรีบมาจองน้องได้เลยค่ะกับ X5 30D xDrive M Sport นะคะ ปี 2022 ที่แตะถนนมาแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มี BSI ยาวๆ ถึงปี 2027 และ Warranty 200,000 กิโลจากศูนย์ bmw Thailand นั่นเอง ฝากเบอร์ติดต่อไว้เลยนะคะที่ 0929245641 หรือทักน้องแอดมินของเรามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ Line Official ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ค่ะ จะรักพี่เสียดายน้องยังไงก็สามารถจะปรึกษาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ กับท่านเจ้าของท่านใหม่เรียกได้ว่าได้ไปหาเพชรเม็ดเด็ดมาให้แล้วจริง ๆ ค่ะ วันนี้หนึ่งเนงทีดาวหวังดำรงเวทต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ